กราบสวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนเช้า กับ บรรยากาศเย็นเย็น เย็นนิดหน่อยแสงตะเวนกำลังสิโผ แสงตะเวนโผล่แล้วห่างค่าฝ่าดอกมาบังพี่น้องเอ้ย บ้าเบิงติละพี่น้องเบิงติละ พยากรณ์อากาศเขาแจ้งมาแต่เมื่อคืนนี้บอกว่าแถวอ่านตำบลแพงสิมีเมฆเป็นบางส่วนพะนาวา ตื่นขึ้นมาก็เลยซองเบิงแม่นอีหลีถูกต้องคือคำเพิ่น ได้เว้าไว้ได้ เขียนออกมาให้อ่านว่าพยากรณ์อากาศบอกว่า ตำบล แพง มีเมฆเป็นบางส่วนว่าซ่านก็เลยให้พี่น้องเบิงแม่นอีหลีพี่น้อง ก็บรรยากาศเกี่ยวเขาเรียบร้อยเหลือแต่ทงไห้ทงหน้าที่เหลือแต่ตอกเฟี้ยง ตอกเฟี้ยงก็ยังประทันลม ลูกเขากำลังสิสอด แปดแม่นลาย สำหรับภาพนี้คลิปนี้ให้พี่น้องได้เห็นให้พี่น้องได้เบิ่งสันดอกว่าหลังจากห่างหายไปสามสี่มื้อพี่น้อง ก็เลยว่าเอาคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันนะสันดอก ว่า พี่น้องก็ถามมาหลาย ยายจื้นหายไปไส คือบ่เห็นคลิป ช่องยายจื้นหายไปไสคือบ่เห็นคลิปถามมาหลายพี่น้องก็เลยว่าพักไว้จักข้าว อืม หาคลิปนั่นคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่า หายไปสี่มื้อกลับมาอีกแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เพิ่นว่าคนผู้หายได้ลีอยู่คือกบพี่น้องเอ้ยพอแต่เห็นคนมาปอบไปแหลมลงน้ำทวนโลดว่าซั่นว่าหาลังคนอยากเห็นหน้าหายังหาลังคนอยากถามข่าว คือเก่านั่นแหละพี่น้องคนผู้ให้ สำหรับเช้านี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นระเบิด Official วังหนึ่งหันให้บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนเช้า อากาศสีเย็นๆแน่จักหน่อยบ่ถึงกับว่าหนาว บรรยากาศดี เมื่อคืนนี้พี่น้องเพิ่นไล่สดแมวล่าไปพี่น้องก็เข้ามาเป็นหมื่นพี่น้องเออเบิ่งบรรยากาศ แจกเงินแจกเงินแจกเงินพี่น้องเมื่อคืนมียายจื้นกันได้อยู่ดอกพ่อได้ อ่าเฮ็ดเป็นพวงมาลัยให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อเตยล่าเมื่อวันที่สอง อย่าลืมนะพี่น้องซื้อบัตรยังทันมื้อนี้ซื้อบัตรยังทันในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทคือเก่าพี่น้องคือเก่าพี่น้องอาจจะดัน อันบอกมาแน่ว่าจะขายบัตรดูหลายว่าซั่นเออหาแนวมาเว้ามาเล่นให้ฟังแน่ทุกข่อยมักเว้ามักมักฟังผู้เจ้าเว้าว่าซั่นว่า ก็เอาเสียปายายามบอกให้บอสฮู้เออว่าขายบัตรดูหลายว่าซั่น บ่เป็นหยังพี่น้องอ่านคอมเมนต์แล้วก็ถือว่าต่างความคิดต่างมุมมองเนาะพี่น้องเนาะเอาซอยๆกันไปพี่น้องกับ เอ่อศิลปินช่วงยังบ่ทันได้เดินสายเพิ่นบ่ทันได้อนุญาต ก็อนุญาตเป็นบางหม่องแต่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยังอยู่คือเก่ามือแรงนี่กับพี่น้อง ให้พบให้พ่อครับอีพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ตัวเฮ้ยบ่แม่นธรรมดาตัว เออเจ้าพ่อล่ำ กาฬสินธุ์ แล้วก็บอยสิริชัยพูดแล้วล่ะโอ้ยยกทีมมา ขึ้นถึงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อกันแท้แน่นอนอย่าถิ่มอย่าปะ ฝ้าวซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากสิเหมาสองมือกันในราคาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้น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  วังหนึ่งนั่นพี่น้องเบิ่งอยู่หลังบ้านบาดนี้มาเบิ่งหน้าบ้านเงียบสนิทเหมือนไม่มีใครเลยเป็นหยังล่ะวะติ เมื่อคืนซ้อมเด็ก ยังบ่ทันได้ตื่นแม่ยายจืนเว้าอยู่นี่ปัจจุบันอยากไล่เด้อยากไล่เด้เออขอโทษขออภัยห่างหายไปสามสี่มือบ่ทันได้คลิปบ่ได้เอาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งให้พี่น้องเห็นสันดอกว่ามันมิดมันมิดเบิ่งดูเป็นหยังคือมิดแท้ไผกับไผเหรอวะเอออยู่เด็กนอนเด็กอืมกัน เบิ่งโลดพี่น้อง แปลนไม่ไล่อู้ว่าแปลนตัวละเก้าอี้เต็มอยู่ <laughs> โอ้นน่ะเมื่อคืนนี่ก็อยู่ทงไห้ทงหน้าพูนล่ะพี่น้องเดี๋ยวไม่ยืนสิพาไปเบิ่งหมองไล่สุดเมื่อคืนตอนกลางเว้นเป็นยังไงตอนกลางคืนเป็นพี่น้องอ่าเป็นยังไงพี่น้องให้พี่น้อง มาติดตามชมเดี๋ยวยายจื้นจะพาไป ไปพี่น้อง ไปพี่น้องบาดนี้ไม่ยายจื้นสิพาเลาะ ไปเบิ่งดู ยามมื้อคืนมันคืองามแท้ยามมื้อเว้นสิเป็นจังไดฮะ <laughs> ไปเบิ่งก่อนเออ ภาพ เวทีติดพื้น มองไล่สดมันขึ้นข้าเจ้าพากันเก็บภาพแตกเงี้ยงเงี้ยงไม่ใช่จื้นว่าเอาเลยเพราะว่ามันสิเป็นภาพเดียวกันไม่ใช่จื้นสิมาเอาภาพ บ่ให้มี ผู้ใดเห็นเลยภาพในมือเช้านี่ <laughs> โอ้เป็นบรรยากาศ ที่พี่น้องเบิ้งมือคืนนี่ แมวล่าแมวล่า เออไม่ใช่จืนก็เลยว่าเนี่ยมือเว้นผ้าพี่น้องไปเบิ้งก่อนนี่ละ มองนั่งไล่เมื่อคืนนี่ถือแสงสีพร้อมกับชุดเพชรเหลี่ยมเยี่ยมยับเยี่ยมยับงามหลายพี่น้องเอ้ย หมอลำ สิให้งามก็ต้องอยู่กับเครื่องเอ เพลงสิให้ม่วนก็อยู่กับทำนองกับเนื้อหาสาระ เป็นจังสั้นตัว คุณโอ้ย ตะกี้โบกล้าลงมานี่เด้เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวเขาออก บานนี้ก็เลย เกี่ยวเขาออกแล้วก็เลยย่างเลาะให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องว่าอ๋อ ต่อเฟี้ยงซื่อๆเก่ามาให้เบิ่งบัดสิว่า <laughs> เบิ่งไปจังซั่นล่ะพี่น้อง ถือว่าพาพี่น้องเลาะ โอ้ยใส่กบบ่นี่ฮะ ใส่กบคือขังป่านอ คือเอาไว้จังซั่น น้ำแห้งนี้จากหรือจังไดนอนี่ บ่เข้าใจ อืม เอาอหย่างติ่งอยู่อยู่ในนี่อีปูบ่ อีปูคือกบ อหย่างน้อ บ่กล้าไปเบิ่งแล้วย่านงู หางูเข้า เอ้า สงสัย อีพ่อแหลมเราสิขังป่าไว้ บ่บายดอกพี่น้องเอ้ยบ่จับ หาเพิ่นใส่ไว้เพิ่นสิไปซูนเพิ่นสิพิษสนูเรา อีหยังดินอยู่ทางนั้น ปลายัง เพิ่นขังป่าตัว โอ้ ปลาเข็ง เอานี่แหละสาหน่อย อยู่ในไฮ่นา เป็นจังสั่นพี่น้อง กับบรรยากาศเนี่ยมื้อเช้า อากาศสีเย็นๆจักหน่อย พาพี่น้องเลาะเล่นย่างเบิง บริเวณ โดมซ้อม ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาเนี่ยพี่น้อง อืม เอา เดี๋ยวเมียจื่นสิพาเลาะเบิ่งบรรยากาศอีกพี่น้อง เก็บภาพนั่นเก็บภาพนี่มาติดมาต่อคอรอคะแลเอาเงาะแงะให้พี่น้องได้เห็น ขึ้นจากทุ่งไฮ่ทุ่งนาขึ้นจากงานหน้ามามาเห็นอยู่พ่อแหลมเพิ่นกำลัง งุ่มงุ่มงุ่มงเลยถามว่าเฮ็ดบังไฟที่ว่าซั่นบังไฟยังคือเป็นหลอดไฟ คือมีเสาพร้อม
ไฟมาแดง
โอ้ ไฟแมงดา บ่
ต้องไปจะไหนเก่ง
มันย่ามนี่มันสิมีบ่แม่ง บ่แม่น
บ่มีก็ลองเบิ่งนี่แหละ
บ่แม่นสิมีตั้งแต่ยุงบ่หรือแม่งอันนี้หยังเกาะที่มันเข้าไปในห้อง
แม่ง แม่งไข้
แม่งค่ายยามหนาวสิ อยู่ในห้องเต็มอยู่สิได้ทำความสะอาดอยู่มื้อสิไปซื้ออันไม้ถูพื้นมา ปัดกวาดอยู่หรอก นอนคันเงียบยาบเงียบยาบอยู่เมื่อคืน คือแม่น้ำบ่อาบบ่ ค่ายเฟี้ยงไปนอนแล้วเพิ่น เพิ่นดีใจเพิ่นหาวหลายเพิ่นได้เงิน เพิ่นก็ไปเด้าใส่เฟี้ยงซะแล้ว ล้างหน้าแล้วเพิ่นหนาวซะแล้วบ่อาบน้ำซะแล้วเพิ่น เอ้ยคันค่ายว่าซั่นว่าสิลุกมาอาบมันบ่แม่นดอก
เออเอาตัวอยู่ที่นั่น
อืมแม่เพิ่นสอนไปว่าล่ะเอ้ยคนเฮากันฮู้จักความกะ แม่นคนนี่แหละ ฮู้จักความกะแม่นคนนี่แหละเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า ไผสิเอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำคันเดียวเนาะ หาล้น หาล้นเข้าไปแล้วซักบึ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 กไผสิเห็นในห้องน้ำทั้ง เฮ้ย ล็อกประตูห้องพร้อมแม่นบ่
อืม
เสียงดินบุบบับบุบบับอยู่เขาก็สิว่าโอ้
บ่ผู้เห็นแล้ว
เฮ็ดหยังน้อติ อืม ซุมื้อนี้โลกโซเชียลออกข่าวพร้อมพู้นแหล้ว เขาสิว่าจังได๋เอาคันเขาประกาศออกข่าว ขอรอแค่แลเขาเอาไปข่าวเบิดเด้ซุมื้อนี่
ตลกชื่อดังตายคาห้อง
โอ้ยตลกชื่อดังไปละ
สาเหตุมาจาก อาบน้ำเนี่ย
เออ
อาบน้ำแล้วก็ตาย
เออ เพราะว่าเขามีโรคประจำตัว พอไปถูกน้ำเย็น เลือดหยุดเดินเว้ย
ก็ว่าไปกวดเบาหวานเขาว่าจริง
<laughs> ไผ
ไม่ไม่กินไปกวดเบาหวานด้วย
ว่าแล้วผมค่าเกี่ยวเขานี่แหละ ค่าเบิ้งเขาสิได้ได้ร้ายได้หน่อยแล้วก็มาต่ออบตเนี่ย ต่ออบตแล้วก็ อ่าไปคุยกับสร้าง คุยกับสร้างว่า อ่า เสี่ยวเสาจักต้น เสี่ยวเล็กจักเส้น
เฮ็ดหยังก่อน
เฮ็ดเทิบ เฮ็ดเทิบขั้วหน้าบ้านนะพอ
เฮ็ดกระตูก
เทิบปันหมาแงนมีหมอแก๊บไหม
โอ้
แต่ว่าเฮียนบ่เฮ็ด เฮียนบ่ทันเฮ็ด
เฮ็ดกระเทิบก่อน
เฮ็ดเทิบให้เป็นฟังหนึ่งเลยนะเป็นหมองจอดรถพร้อม หมองเก็บเข่าพร้อมโครงการก็สิก่ออีขึ้นไปจัก หาหกก้อนแล้วก็
เฮ็ดอยู่หน้า
ใส่ตะข่ายเอออยู่หน้า นั่นล่ะก็เลยว่าเออเอาวางแผนวางหยังกันได้สร้างของมาสร้างแล้วก็เลยว่าสิมา อืมพี่น้องเพิ่นผัดได้ปลาไหลมาจะใส่บุ ปลาไหลสองโล เทิงต้มเป็ด เทิงต้ม อิหยังก็เทิงออม มันก็มีมัสมิงพร้อมอะนะ
เออ
ที่มารวยกล้วยขวงตัวยังมือแรงบาดตื่นยังมือซ้อมมากะ จับกุญแจแล้วก็นั่งซ่อมเบิ่งเจ้าของตัวซ่อมไปซ่อมมาโอ้ยไปบ่ไหวดอกนะนะก็อยู่อีกมือนึงมันจ้ะ
เข้าได้แล้วแน่บัด
เขาปกติแล้วสองทงนี่สิได้อยู่ประมาณวังแปดสิบถึงเก้าสิบแต่ว่าเดี๋ยวนี้ได้ห้าสิบ
โอ้ได้ห้าสิบ
ตายทั้งโน้นตายบ่มีน้ำมันนี่มันมาคันบ่มีฝนนี่ทั้งหลุมก็ตายคือกัน แต่ว่าดีแต่ดีแน่แต่เขาเจ้าเขาเจ้ามาต่อปีกายเขาเจ้าได้สิบเอ็ดสอบปีนี้ได้ยี่สิบสามสอบ
อืม
ดำบ่ได้ปีนี้ปีกายนี่บ่ได้ดำปีกายนี่หยอด หยอดแล้วก็ ใส่ปุ๋ยทีเดียวจังซี่นะ หญ้าก็บ่ตัดนะหญ้าก็บ่ขานะ
ดำกับวานไหนมันได้หลายเนี่ย
หึ
ดำกับวานอันไหนมันได้หลาย
โอ้ยกระดำแล้วเนาะพอ หญ้ามันบ่หลายเด้
เขาพูดว่าวานได้หลายตัว
แม่นแล้วผู้เขาเจ้าเฮ็ดหน้ามักง่ายซุมื้อนี้
แม่นบ่
ได้หลายยืนแล้วมันหลายต้นเด้ ว่านเนาะ
มันห่วงเนาะ
มันก็แล้วแต่ผู้เฮาเอาน้ำได้เด้พอ เอาน้ำได้ บ่ให้น้ำขาดว่านปุ๋ยอยู่บ่เศร้า เอาหญ้าอยู่บ่เศร้า
อันนี้มันน้ำบ่มีจักเที่ยคือว่ามันมีวังใดนี่
มันแล้ว นี่ล่ะก็เชื่อคือจังซี่ล่ะเฮ็ดไว้ทุ่มถิ่มๆทุ่มๆจังซี่ล่ะ
เออ
เออว่านแล้วคัน คันว่านแล้วมีคนดูแลเอาน้ำเอา ปุ๋ยใส่ ก็บ่เป็นหยังตัดหญ้าตัดยุ่งไปน้ำขางน้ำแก่ไป
น้ำเขาน้ำมันเขาเขามาบ่ได้
อืม บัดนี้เห็นผมก็เบิ่งอยู่ว่าเขาเจ้าว่านไว้แล้วบัดนี้ก็มาใส่ปุ๋ยเทื่อนึงเห็นบ่เห็นออกคลิปนะ หั่นล่ะก็เท่านั้นเฮ็ดคือกันแบบกับผมนี่ล่ะดีแล้วมันได้ห้าสิบนะ ห้วยคันซ้ำนี่สิเบิ่งอยู่ ห้วยบ่เป็น หกสิบเจ็ดสิบ
แต่ยุดมันที่ได้เจ็ดสิบแปดสิบแล้วโอ้ย
พูดแล้วท่วงข้องนี่ บ่เป็นธรรมดาเด้อ
เอาวานบ่ได้ปานนั้นดอกมาทำนี่ อะไรเดียว
ห้วยคันเฮ็ดดีๆเอาพูดว่าคันดำนี่ผมว่านี่ได้หลายนี่
มันดำมันไม่ได้ ดำมัน
เอาละที่พี่น้อง คลิปแรกสำหรับ ในรอบห้ามื้อ ให้พี่น้องได้เห็น ให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ละคอรอแคลอ้อยแงะหลังบ้านหน้าบ้านกับสถานที่ คลิปแรกสำหรับห้ามื้อเอาไว้ซ้ำนี่เดี๋ยวสิมีคลิปต่อไปสิเป็นคลิปอย่างนั้นพี่น้องถ้าคอยติดตามชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official ได้พี่น้องเด้อ อ่ะเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ซื้อบัตรยังทันพี่น้อง ซื้อบัตรยังทันพี่น้อง มือแรงมวนกับทีมงานสาวน้อยเพชรดอยแพงพร้อมกับพ่อวีรพงษ์แล้วก็ บอยสิริชัยศิลปินมาร่วมแจมอีกเยอะ ให้พี่น้อง มีแต่ความสุขความเจ็บจะได้ความไข่จะมีขอบบุญขอบคุณเมื่อคืนนี้พี่น้อง โอนมาไล่ออนไลน์ทางแมวลามาให้เดี๋ยวเมย์ตื่น สิเฮ็ดเป็นพ่วงขึ้นช่วงเตยล่ามือ รุ่นไปเลยพี่น้องเด้อมือที่สองวันที่สองมือเตยล่าเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งได้เท่าใดเก็บไปเรื่อยๆจบแล้วจังพ้อกันอีกคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า